สวัสดีทุกคนครับกับรีวิวนาฬิกานะครับอีก 1 รุ่นนะครับ3แบบ 3 สไตล์นะฮะวันนี้จะมาในส่วนของ Casio Edifice นะครับมี 3 แบบนะฮะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละแบบ แล้วก็พูดถึงฟังก์ชันคร่าวๆแล้วกันนะฮะต้องบอกว่าวันนี้ขออนุญาตพูดถึงฟังก์ชันที่เด่นๆ แล้วก็การออกแบบอะไรต่างๆของเขานะครับเพราะว่าถ้าเกิดได้พูดหมดเนี่ยฟังก์ชันมันเยอะมากนะครับมันต้องแบบมีการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนู่นนี่นั่นนะฮะรุ่นที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับก็จะมีสายเหล็ก 2 ตัวนะฮะแล้วก็จะเป็นสายหนังนะฮะ1ตัวนะครับตัวนี้เป็นECB 20 นะฮะ DB-1A นะครับตัวนี้ ก็จะต่างกันตรงที่ขีดด้านหลังเนาะก็จะเป็น ECB 20D-1A เหมือนกันเฮ้ยทำไมมันเป็นขีดเดียวกันวะ อ๋อ DB อันนี้ 20D ขออภัยงงไปหน่อยนะฮะแล้วก็ตัวสายหนังนะครับเป็น ECB-20CL-1A นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหยิบในส่วนของสายหนังมาให้ชมก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ รีวิวไปให้ครบๆทุกตัวนะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า เป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างมีความสวยงามนะครับแล้วก็ทนทานนะฮะแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการออกแบบมากๆนะครับคือเราจะสังเกตว่า Edifice ในส่วนใหญ่หลังๆนะครับถ้าเป็นรุ่นหลังๆเนี่ยออกแบบมาก็จะไม่ได้แตกต่างจากรุ่นเดิมเท่าไหร่หรอกมันก็จะมีตัดตรงนู้นบ้างขอบตรงนี้ตัดฟังก์ชันตรงนู้นเพิ่มฟังก์ชันตรงนี้เข้าไปนะครับเนื่องจากว่าทีมออกแบบผมเดานะว่าทีมออกแบบของทาง Casio เนี่ยก็คงจะเป็นทีมเดิมแหละเพราะฉะนั้นไอเดียของเขาเนี่ยก็อาจจะมีการตันบ้างนู่นนี่นั่นนะครับแต่ก็สวยนะครับไม่ได้ว่าไม่สวยนะแต่ก็สวยนะฮะแต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าทาง Casio เนี่ยนะครับเขาได้มีการออกแบบร่วมกับทีมนักแข่งรถนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้นาฬิกาเนี่ยมีความโดดเด่นนะครับมีความแบบโดดเด่นมากๆอ่ะคือทำให้มันนาฬิการุ่นนี้เนี่ยมันดู racing ดูกับคนที่แบบชอบความเร็วในการแข่งรถเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาร่วมกันออกแบบนัก กับทีมแข่งรถนะฮะซึ่งในเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าทีมแข่งรถชื่ออะไรนะครับเพียงแต่ว่าเขาใช้ คำว่านักออกแบบจากทีมแข่งรถนะครับร่วมกับทาง Casio เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแบบเฉดที่มันแบบว่าคือมันต่างจากรุ่นอื่นๆของ Edifice ไปพอสมควรนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยให้มาทั้งหมด2ระบบด้วยนะครับเป็นโครโนกราฟด้วยนะเป็นมีตัวเข็มนาทีนะครับเข็มชั่วโมงแล้วก็จะมีแบบระบบดิจิตอลด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นเขียนว่า Bluetooth นะครับ World Time Alarm Over เนี่ยพวกเนี้ยคือมันเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างจะมีเยอะมากๆนะฮะเพราะเนื่องจากว่านะครับรุ่นนี้เนี่ยมีการสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนลิงก์ได้ด้วยนะครับคือ Edifice รุ่นนี้เนี่ยมีบลูทูธนะฮะเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยเราใช้แอปนี้เลยนะครับเนี่ย Edifice Connect เนี่ยนะฮะเนี่ย Smartphone Link Edifice Connect นะครับติดตั้งได้เลยทั้ง App Store แล้วก็ Google Play นะครับติดตั้งปุ๊บเราก็จะได้แอปหน้าตาแบบนี้มานะครับซึ่งผมก็คงจะไม่ได้เชื่อมให้ดูเดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกให้ดูแล้วกันเพราะรายละเอียดมันเยอะมากนะฮะ เมื่อเราเชื่อมแล้วเนี่ยมันก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆนะครับนู่นนี่นั่นเอาไว้ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ใส่นาฬิกาเรือนนี้ไปด้วยเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเชื่อมต่อกันอะมันจะ connect กันนะครับคืออยู่ในระยะไม่เกิน2เมตรนะครับแล้วเวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย นาฬิกาเรือนเนี้ยก็จะเขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงเวลาโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งสามารถนะฮะทาง Edifice เนี่ยนะฮะทาง Casio เนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะดูเวลาได้มากกว่า300เมืองนะครับใช้คำว่ามากกว่า300เมืองนะฮะเขาเขียนว่า more than เนาะมากกว่า300เมืองนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเกือบทุกเมืองสำคัญบนโลกใบนี้แหละผมว่าถ้าเกิดว่าใครจะใส่ Edifice เรือนนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราไปด้วยเนี่ยก็แน่นอนว่าเวลามันเปลี่ยนแปลงโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มอย่างอื่นแล้วนะคือเราแค่ให้มันเชื่อมต่อกันไว้กับโทรศัพท์ของเราแค่นั้นนะครับมันก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม World Time for 300 City นะครับเห็นไหมดูเวลาเมืองนอกนะครับผ่านระบบบลูทูธซึ่งแน่นอนว่านาฬิกาที่เป็นนาฬิกาลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับจะให้ความแม่นยำที่ค่อนข้างสูงเพราะว่าเขาใช้การลิงก์กับดาวเทียมตัวบลูทูธเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันจะทำให้การคลาดเคลื่อนของเวลาเนี่ยค่อนข้างมีน้อยมากๆนะครับมีน้อยมากๆต้องบอกงี้นะ นะครับ เดี๋ยวไปพูดถึงตัวนาฬิกานะครับฟังก์ชันยาวมากเกือบ5นาทีแล้วเดี๋ยวไปพูดถึงตัวนาฬิกานะครับนาฬิกาตัวนี้ให้มาเป็นสายหนังนะครับแล้วก็จะใส่ด้วยเดินด้วยด้ายด้วยสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นสีเขียวแบบนี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นใน Edifice นะครับที่ตัดกับสีดำนะฮะเห็นไหมผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่ามีกลุ่มอื่นเข้ามาร่วมออกแบบเนี่ยมันก็จะได้ลายใหม่ๆประมาณนี้นะครับเห็นไหมเดินด้ายสีเขียวสายหนังดำด้ายเขียวนะครับโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็หน้าปัดสีดำนะครับแล้วก็ขอบ bezel จะเป็นแบบรมดำนะครับแล้วก็มีสกรูยึด4ตัวสกรูยึดตัวนี้นะครับเขาใช้ยึดจริงๆนะครับยึดจริงๆนะที่ผมอ่านมาเนี่ยคือยึดตัวฐานตรงนี้นะครับกับ bezel เอาไว้ยึดจริงๆนะครับเนี่ย สวยงามนะครับแล้วก็ใช้วิธีการรมดำเนาะรมดำแบบค่อนข้างเนียนนะครับแล้วก็มีความเงานิดนึงนะฮะด้านบน bezel เนี่ยจะมีความเงานะครับส่วนด้านล่างเนี่ยตัวนี้จะใช้เป็นวิธีการขัดให้มันเป็นสีด้านเพื่อให้มันดูดิบดูเถื่อนดูเป็น racing มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีปุ่มการกดใช้งานฟังก์ชันต่างๆมาในกรณีที่เราไม่ได้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเราสามารถใช้ตัวนาฬิกาเองโดยตัวมันเองได้เลยนะครับเนี่ยกดดูเห็นไหมตั้งนาฬิกาปลุกได้ผ่านตัวนาฬิกาได้เลยนะครับหรือว่าจะตั้งผ่านตัวแอปพลิเคชันของทาง Edifice ก็ได้นะครับUTC นะครับหรือว่าการดูเวลาเมืองนอกนะครับ แล้วก็มาในส่วนของเวลานะครับ การจับเวลานะครับการจับเวลาถอยหลังนะครับการตั้งนาฬิกาปลุกคือมีมาครบนะครับคือฟังก์ชันตัวพื้นฐานของตัวนาฬิกาเองเนี่ยแบบที่เราไม่ต้องเชื่อมต่อมือถือเนี่ยเขามีมาให้ครบอยู่แล้วนะครับคลิปนี้ผมอาจจะพูดแบบเร็วนิดนึงเพราะฟังก์ชันมันครบแล้วก็มีมาพร้อมกันหลายสีด้วยเนาะ3สีด้วยนะครับและแน่นอนว่าก็ปลายเข็มก็ไม่ลืมที่จะทิ้งทวนพรายน้ำมาให้นะครับใส่พรายน้ำมาให้ด้วยนะฮะบวกกับว่านาฬิกาเรือนนี้สามารถที่จะ กันน้ำได้ถึงระดับ10บาร์นะครับหรือว่าระดับ100เมตรนั่นเองเพราะฉะนั้น ใส่สบายๆครับใส่ลงน้ำได้เลยฮะหลายคนกังวลว่าบลูทูธเนี่ย มันจะเฮ้ยแล้วมันจะลงน้ำได้เหรอวะมันลงได้นะครับลงได้นี่เขาเขียนมาว่ากันน้ำได้10บาร์เนาะแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นฝาแบบ stainless steel แบบนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเนี่ยใส่รายละเอียดมาเยอะมากๆนะฮะ นะครับ แล้วก็เป็นสายหนังแท้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาจริงถ้าสายหนังแท้เนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยแนะนำให้โดนน้ำสักเท่าไหร่โดนเหงื่อแม้กระทั่งโดนเหงื่อแล้วก็ต้องแบบอย่าเพิ่งเก็บใส่กล่องอะวางไว้ข้างนอกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นเร็วพอนาฬิกาสายหนังมันมีกลิ่นเร็วเนี่ยมันแก้ยากนะครับมันค่อนข้างที่จะแก้ได้ยากเลยทีเดียวนะครับยิ่งแก้ยิ่งทำให้มันพังเร็วนะครับนาฬิกาสายหนังเนี่ยอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับอ่ะตัวนี้จะเป็นรมดำนะครับสายหนังนะครับอ่ะ เรียบร้อยนี่คือในฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันของเขานะครับเดี๋ยวเราจะมาดู ละเอียดอีกทีนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟังก์ชันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรบ้างนะฮะ อีกตัวนึงนะครับตัวนี้จะเป็นสายเหล็กนะครับซึ่งจะเล่นด้วยการวิธีการรมดำเหมือนกันนะฮะหน้าปัดรมดำแล้วก็จะตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับให้มันดูแบบดูโดดเด่นดูแบบมีการแบบเหมือนเรือนไม้หน้าปัดบอกความเร็วรถอะนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันก็ไม่เหมือนใครอะมันไม่ค่อยเหมือนกับรุ่นอื่นดูสิ มันก็สวยดีนะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่าพอมันเป็นสายเหล็กเนี่ยนะฮะคือเมื่อกี้เนี่ยสายหนังเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมวัดขนาดหน้าปัดให้ดู นะครับขนาดหน้าปัดนะฮะเอาวัดจากเคสถึงเคสถึงเคสเลยนะครับ ปั๊บไม่รวมตัวเม็ดมะยมนะครับก็จะอยู่ที่42ไหมเดี๋ยวนะ42มิลลิเมตร 42.8 นะครับ 42.8 มิลลิเมตรนะครับทีนี้เรามาดู หน้าปัดของตัวสายเหล็กนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ 42.8 จริงๆมันจุด8เท่ากันแหละนะฮะเห็นไหม 42.8 มิลลิเมตรนะครับแต่ว่าเมื่อมาอยู่บนสายเหล็กเนี่ยคือผมเองเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าสายเหล็กมันดูใหญ่ยังไงก็ไม่รู้เนาะมันอาจจะเป็นเพราะว่าขนาดของไซส์สายด้วยไหมก็ไม่รู้นะครับคือสายหนังเนี่ยมันดูมินิมอลมันดูเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับคือใส่ได้ในชีวิตประจำวันได้แหละโอเคนะครับ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นสายเหล็กเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่านาฬิกามันดูใหญ่มากนะครับเนี่ยมันดูใหญ่มากอาจจะเป็นเพราะว่าตัวสีเงินตรงนี้เนี่ยนะครับมันทำให้นาฬิกาเนี่ยดูใหญ่นะครับอะไรที่มันเป็นสีเงินเงาเงาสีขาวเป็นสีกระจกอะไรเงี้ย มันจะให้ความรู้สึก เราว่ามันจะใหญ่นะฮะมันจะใหญ่นะครับพอมันเป็นสีดำเนี่ยมันเหมือนมันดูไม่ออกว่ามันใหญ่นะจริงๆมันก็เท่ากันนะ นะครับมันให้ความรู้สึกแบบนั้นนะครับและแน่นอนว่าฟังก์ชันที่ผมพูดไปตะกี้เนี่ยเหมือนกันทั้งหมดนะครับเหมือนกันทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็น stainless steel เท่านั้นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นนาฬิกา stainless steel ก็จะหนักขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับไม่นิดแหละ <laughs> หนักขึ้นไปพอสมควรเลยแต่ว่ามันก็ตัดข้อออกได้อีกนะฮะตัดอีกได้พอสมควรเลยนะครับน่าจะได้ประมาณสัก6ข้อแล้วก็เลื่อน adjust ตรงนี้ได้อีกนะครับ แล้วก็นี่เป็นฝาหลังนะครับ stainless steel นะครับเมื่อกี้สายหนังเนาะอันนี้เป็นสายสแตนเลสแบบลักษณะแบบสายเต้าหู้นะครับเนี่ยสายทั่วไปนะครับซึ่งก็แน่นอนแหละสายแบบนี้มันก็เข้ากับหน้าปัดประมาณนี้อยู่แล้วนะครับมันก็เข้ากันดีแหละมันไม่ได้ดูถ้าเกิดไปใส่พวก แบบที่มันดูหรูๆมันก็จะไม่เข้ากับตัวนี้อีกมันไม่ดูสปอร์ตอะนะครับ นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นฝาล็อกแบบ3พับนะครับแบบนี้นะครับเหมือนกัน 3 พับแบบนี้โอ้โห ก็รุ่นนี้นะครับให้ความรู้สึกว่าค่อนข้างมีความใหญ่นะครับความรู้สึกนะแต่จริงๆมันเท่ากันแหละแต่ความรู้สึก มันให้ว่ามันค่อนข้างใหญ่เหมือนเราไปกินร้านอาหารร้านเดียวกันนะแต่เรารู้สึกไม่เหมือนกันนะฮะน่าจะเป็นประมาณนั้น ด้วยความที่ว่านี่แหละข้างๆนี้แหละที่มันเป็นสีเงินนะครับผมแอบคิดว่า มันจะตัดกันทำไมตรงนี้ไม่ทำเป็นสีเดียวกันไปเลย <laughs> หรือไม่ข้างล่างนี้เป็นสีดำก็ได้ตรงนี้หรืออาจจะเป็นสีเงินสีสายสีเงินสแตนเลสปกติก็ได้เนาะ นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะให้เป็นสีน้ำเงินมาแล้วก็ตรงปลายเข็มก็มีพรายน้ำมาในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกัน นะครับทั้ง3ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกสีกันนะครับตัวนี้จะเป็นสีออกสีเหลืองทอง ครับสีส้มสีส้มดีกว่านะครับสีส้มเห็นไหมคือพอด้านล่างนี้มันเป็นสีเงินเนี่ยด้านบนนี้เป็นสีเงินเนี่ยมันจะดูเข้ากันกว่าเนาะตัวนี้มันอาจจะดูตัดแล้วก็ขัดหูขัดตาขัดความรู้สึกไปนิดนึงนะครับเห็นไหม มันดูโดดเกินไปนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะใส่สีส้มออเรนจ์มาประมาณนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้นาฬิกาแบบยังดูดีอ่ะ นะครับเดี๋ยวผมจะลองสวมข้อมือให้ดูนะ สีส้มนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ลองดูนะ ผมเป็นคนข้อมือค่อนข้างเล็กนะครับไปหากลางๆนะฮะแต่เล็กแหละเล็กข้อมือเล็กนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับก็ถ้าใส่จริงๆเนี่ยถามว่า มันให้ความรู้สึกว่ามันใหญ่ไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะฮะแต่เมื่อกี้ที่นั่งดูตัวสีน้ำเงินเนี่ยทำไมมันรู้สึกว่ามันใหญ่ก็ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเคสกับตัวเรือนเนี่ยมันคนละสีกันด้วยแต่พอมาเป็นตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันดูแบบ ให้ความรู้สึกว่า มันใส่ได้มัน racing อ่ะ มันดูแบบเป็นทีมออกแบบของนักแข่งรถจริงๆอ่ะนะฮะ เห็นไหมนะครับแล้วขอบ bezel ด้านบนเนี่ยก็จะให้ตัวเลขต่างๆมานะครับก็น่าจะเป็นตัวเลขของ chronograph แหละของการจับเวลาอะไรของเขาประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวสายนะครับก็จะเป็นสายเต้าหู้แบบนี้นะครับกึ่งเงากึ่งด้านเนาะเป็นสายสแตนเลสปกตินะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษแล้วก็ด้านข้างนะครับของตัวนี้ก็จะเป็นขัดด้านเหมือนกันทุกเรือนนะครับขัดออกสีด้านๆนะครับให้มันมีความรู้สึกดิบๆนิดนึงนะฮะส่วนขอบ bezel ข้างบนเนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะฮะชั้นที่2เนี่ยนะครับก็ยังเป็นความเงาอยู่นะครับแต่หน้าด้านบน bezel เนี่ยนะครับจะออกสีด้านๆละนะครับให้มันดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงนะครับเห็นไหมแล้วก็มีสกรูยึดมา4ตัวเหมือนกันนะครับ เราอย่าไปขันออกเองนะครับถ้าเกิดว่าเกลียวมันผิดเกลียวขึ้นมาปีนเกลียวขึ้นมาในยุ่งเลยนะฮะ แล้วก็เม็ดมะยมนะครับ3ตัวเหมือนกันนะครับ เม็ดมะยมตัวเดียวนะที่เหลือเป็นปุ่มกดนะครับ แล้วเม็ดมะยมมีไว้ทำอะไรถ้าเกิดว่าในเมื่อว่ามันเชื่อมต่อ นี้ละเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแล้วเม็ดมะยมตัวนี้มีไว้ทำอะไรมันดึงออกไม่ได้นะครับมันไม่สามารถดึงออกได้นะครับเป็นตัวเอาไว้กด เนี่ย เอาไว้เซตนะครับ ในกรณีที่ว่าเราต้องการที่จะเซตค่านาฬิกาด้วยตัวเองนะครับ เราสามารถที่จะเซต เนี่ยกดค้างเอาไว้นะฮะเหมือน G-Shock อ่ะแต่ใช้ปุ่มด้านขวาและแล้วก็หาเมืองที่เราอยู่ นะครับ เมื่อเราเซตเสร็จเรากดปุ่มเดิมหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะ setting เวลาให้โดยอัตโนมัตินะครับเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ไม่มีเข็มวินาทีนะครับ แต่ถ้าเราเชื่อมต่อแอปปั๊บเนี่ยนาฬิกาคือเราไม่ต้องเซตละมันจะเซตให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ในเมืองไหนก็แล้วแต่เราซื้อมาเราอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ย เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ปุ๊บมันก็จะ adjust ให้เอง มันก็จะเจอกันเอง แล้วก็ เชื่อมต่อให้เองโดยอัตโนมัติเวลาทุกอย่างก็จะตรงทั้งหมดนะครับ แต่ในส่วนของฟังก์ชันที่เล่นโดยตัวนาฬิกาเองเนี่ยก็เหมือนกันทั้งหมดนะฮะแต่ในตัวของแอปพลิเคชันนะครับ Edifice Connect เนี่ยอันนี้ต้องไปลองเล่นกันดูอีกที เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับโอเคเมื่อกี้ผมลองใส่สีนี้ให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองใส่สายหนังให้ดูบ้าง ไอ้เรื่องของสีเนี่ยมันแล้วแต่ความชอบแล้วแหละนะครับ แล้วแต่ความชอบแล้วแหละ ผมก็คงไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าตัวนี้ สวยกว่า ตัวนี้ไม่สวย ตัวนี้อะไร ผมบอกไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นสายหนังก็จะประมาณนี้ให้ความรู้สึกที่จะเบาบาง ให้ความรู้สึกว่าเบาบางกว่าตัวสายเหล็กมากนะครับ คือต่างกันเยอะอะแม้กระทั่งเป็นรุ่นเดียวกันก็ตาม แต่เปลี่ยนวัสดุปุ๊บเนี่ย เปลี่ยนความรู้สึกเลยนะครับ แม้กระทั่งจะเป็นรุ่นเดียวกันก็ตาม ตัวนี้เนี่ยคือมันดูแบบดำมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าตัวปลายเข็มตรงนี้ไม่ได้ใส่ตัวพวกพรายน้ำอะไรมาเนี่ย มันก็จะ น่าจะดูดิบจนเวอร์ไปเลยอะเพราะว่าสายสีดำด้วยนะครับ ตอนนี้คือดูสีดำมากแต่เท่นะครับ หล่อหล่อหล่อเอาว่าถ้าใครกะจะใส่ยาวๆเนี่ย Edifice เนี่ยก็ใส่ยาวได้อยู่แล้วแหละ เพราะเขาทำให้มัน คือการออกแบบของเขาทนทานอยู่แล้ว Casio นะครับ แล้วก็ใส่พวกระบบอันนี้เข้าไปอีกนะครับ ก็น่าจะใช้งานครบดีอยู่นะครับอ่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะครับ ก็อยู่ที่ความชอบซะส่วนใหญ่อะเนาะ แต่ผมนะครับสำหรับผมนะครับส่วนตัว Edifice ประมาณนี้ที่มีบลูทูธการเชื่อมต่ออะไรแบบนี้อาจจะไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่ เพราะผมรู้สึกว่าจริงๆไอ้เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยนะครับน่าจะไปอยู่ในพวกตระกูล Protect อะไรอย่างนี้ซะมากกว่า คือ Protect มันก็มีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอาจจะไปอัดเต็มไปจัดเต็มกับตัวลายสินค้า Protect ไปเลยนะฮะตัวนั้นให้เป็นแบบ กึ่งกึ่งสมาร์ทโฟนที่ดำน้ำได้ลึกๆไปเลยนะครับ ไม่ใช่สมาร์ทโฟนสิสมาร์ทวอทแบบที่ดำน้ำได้ลึกๆอ่ะไม่น่าจะเอามาใส่ในพวก Edifice ตระกูลบลูทูธแบบนี้มากกว่า เพราะว่าเอาจริงเนี่ยใช้งานจริงๆเนี่ยมันก็คือเราไม่ได้ใช้งานอะไรอย่างนั้นมากมายหรอกเนาะในเรื่องของความทนทานเนี่ย Casio นี้เขาทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ แน่นอนนะฮะก็น่าจะมีประมาณนี้ที่เหลือก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ว่าเราชอบประมาณไหนนะครับ ชอบนาฬิกาเรือนไหนชอบสีไหนวันนี้ที่รีวิวนะครับ ส่วนข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นหรือว่าผิดพลาดเนี่ยสามารถคุยกันได้นะครับ สามารถคุยกันได้นะฮะบอกได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้คลิปค่อนข้างยาวมาก ผมก็พูดไปพยายามให้มันอยู่ใน scope ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ให้มันครบที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย และเดี๋ยวใครต้องการที่จะซื้อนาฬิการุ่นนี้เดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้ให้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ